โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับผมวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปูนปั้ง ChannelTH นะครับ ก็ในวันนี้ในคลิปนี้ก็จะมารีวิวเกี่ยวกับเจ้าฮักน้อยนะครับว่าผมใส่อะไรไปแล้วบ้างแต่งอะไรไปแล้วบ้างนะครับผมก็ เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังกันว่าราคาเท่าไหร่อะไรยังไงกันนะครับผมก็นะ นี่ก็รวมๆนี่คือสภาพล่าสุดนะก็ใส่ไปแน่นประมาณนี้แล้วนะ ประมาณนี้ครับทุกคน ก็พื้นฐานครับ crash bar ปี๊บ3ใบ แล้วก็สปอตไลท์2ดวง มี shield การ์ดแฮนด์แถมจากศูนย์มานะครับผม <laughs> ขอเซลล์นะครับผม แล้วก็ นี่การ์ดหม้อน้ำ ก็ประมาณนี้ สำคัญก็ประมาณนี้แหละครับผมสำหรับผมที่ผมใส่นะ ก็เลยดูรอบๆคันครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็มีตัวนี้อีก เวลาล้มก็จะไม่โดน crash bar ตรงๆก็จะโดนตัวนี้ก่อนนะครับผมนะ แล้วก็ที่เพิ่มเข้ามาอีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นตัว Spoon ยกรถ สีเขียว แต่ยังไม่มี stand นะยังไม่มีตังค์ซื้อเลยช่วงนี้ ปี๊บ3ใบโอ้วันนี้นี่สติกเกอร์นี่ก็ต้องนี่ไม่ได้ติดมานะนี่มาแปะเองครับผมสั่งลาซาด้าแปะเองนะ โอเค ให้เป็นชุดปี๊บ3ใบ นี่มุมท้ายก็ จะแน่นๆอย่างนี้นะครับผม โอเคประมาณนี้ ก็ส่วนราคาครับผมก็ตามคลิปแรกที่ผมเคยลงไว้นะตัวพวกชุด crash bar กับพวกปี๊บหลังนี่คือก็จะมาเป็นเซตแรกนะที่ผมติดไปก็ที่เป็นคลิป อะไรนะ แต่ง touring งบไม่เกิน 15,000 ครับผมถ้าใครยังไม่ดูไปย้อนดูได้นะครับผมก็ ไปกดดูนะ เพราะว่าราคาก็อยู่ประมาณนะเพราะว่าผมจำไม่ได้แต่คือ ชิ้นแรกเลยนะชิวเนี่ยผมสั่งจาก Lazada มานี่ชิว Lazada ก็อยู่ที่ประมาณ 700-800 ราคาก็ไม่แพงมากครับก็เลยสั่งมาใส่ตรงรุ่นเลย แล้วก็ อะไรดี crash bar ตัวนี้ ร้าน TTR Pro นะครับ TTR Pro Shop นี่ฮะ โอเคประมาณนั้น ตัวนี้ อยู่ที่ 5,000 เท่าไหร่ก็ได้ 5,000 หน่อยๆแล้วกันจำไม่ได้ครับผม สปอตไลท์คู่หนึ่งมันประมาณ 700-800 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ประมาณ 700-800 แล้วก็รวมค่าพวกชุดมัดไฟ ที่แบบว่าคือแบบผมเห็นเวลาตอนติดตั้งก็คือเสียบแกะตรงนี้เปิดสวิตช์ออกมาแล้วก็คือเสียบอย่างเดียวอ่ะคือแบบง่ายมากครับทุกคน ไม่ยุ่งยาก นี่สปอตไลท์ ก็ตีไปประมาณ 1,200 แล้วกัน ผมก็จำไม่ได้ ตัวการ์ดหม้อน้ำ ก็น่าจะประมาณ 1,000 กว่าบาทนี่แหละผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน ลืมไปแล้วก็เป็นราคาคร่าวๆนะครับผมแต่ โดยรวมอ่ะผมติดด้วยงบไม่เกิน 15,000 บาทนะครับก็มันอยู่ที่ 14,000 กว่าบาท มันอยู่ที่ 14,000 กว่าบาทนะรวมปี๊บหลังแหลกบนด้วยนะ ก็นี่เป็นชุดปี๊บหลัง นี่ ผมติดพร้อมกันกับแหลกแล้วก็สปอตไลท์นะครับผม ก็มาชุดนี้เลย ก็คือเป็นชุดพร้อมใช้งาน ปี๊บข้างอ่ะผมสั่งอีกร้านหนึ่งนะ ก็ปี๊บข้างตัวปี๊บข้างนี่ก็จะมาที่หลัง ชุดปี๊บข้างคู่เท่าไหร่พร้อมแหลกตัวนี้ผมได้มา 14,600 บาทครับผม บอกกันไปเลยไม่มีกัก จากร้านนี้ นี่จากร้านนี้ครับผมซื้อขายประจำครับหลายคันแล้ว นี่ร้านนี้ เดี๋ยวก็มาเปิดดูภายในนะครับผมว่ามันจะกว้างแค่ไหนนะครับ ก็ตัวนี้38 ลิตรนะเดี๋ยวดูภายในกัน เปิดก็ไม่ยากครับ แกรก นี่ ภายในก็จะมี inner แบบสวยๆอย่างนี้เลยหรูหรามาเห่านะฮะ <laughs> นี่มานี้นุ่มๆนี่คือข้าง38 ลิตรนะอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันครับผมเนี่ยเปิดแกรก นี่ประมาณนี้ เหมือนกันนะ inner สวยข้างในสวยโอเค ประมาณนี้นะเดี๋ยวดูใบบนขนาด45 ลิตรกัน ใบนี้คือใส่หมวกผมได้หนึ่งใบนะหมวกทรงโมตาร์แบบเนี้ยยังใส่ได้เลย โอเค ประมาณนี้อันนี้มันคนละร้านกันนะครับผมก็เลยไม่เหมือนกันนะ โอ้มีใบไม้ด้วย ก็มีอุปกรณ์มีธูปนะครับผมโอ้มีธูปด้วย ประมาณนี้นะความกว้าง45 ลิตรก็คือพอดีนะ ใหญ่กว่านี้ผมว่ามันก็จะใหญ่เกินนะ อันนี้ก็คือแบบสมส่วนกับรถแล้วนะ3ใบสวยๆเลยก็รวมๆก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวก็ต่อไปเดี๋ยวผมจะ ลองคล่อมให้ดูกันว่า ด้วยส่วนสูงผมเองมันอยู่ที่168บวกพื้นรองเท้าก็น่าจะประมาณ169 170นะครับประมาณนั้น เดี๋ยวเราจะมาลองคล่อมให้ดู ว่าจะถึงหรือเปล่าแต่ส่วนตัวผมก็ถึงแหละเพราะว่าเราปรับโช้คลงมาได้นะครับผมก็ ปรับเกือบสุดนะ เนี่ยอย่าทำให้ดูโช้คแล้วกัน นี่ครับ ผมก็ปรับอยู่ที่ประมาณนี้นะจริงๆมันสูงสุดมันแบบไอ้ตรงเนี้ยมันอ้าได้ถึงประมาณนี้เลยนะนี่ประมาณนี้ เป็นเซนเลยนะครับประมาณนี้เลยนะ ก็วันรับรถวันแรกที่ผมไปรับอ่ะโอ้โหคอมนี่คือแบบตกใจ ขาแบบบัลเล่เลยปลายเท้าแบบปลายเท้าก็ยังไม่ถึงนะแบบสูงมากคือปรับสูงสุดไอเราก็ไม่ได้ดูนะแบบ เดิมๆมันสูงมากขนาดนั้นนะ เพราะคันเขียวคันแรกของผมที่ซื้อมือสองมาก็คือเราก็ปรับต่ำมาแล้วใช่ป่ะเราก็แบบเอ้ยมันก็ไม่ได้สูงมากใช่ไหม พอมาเจอรถใหม่ออกศูนย์ปุ๊บคอมทีขี่กลับวันรับรถวันแรกคือแบบขาสั้นอ่ะขาสั้น ขาแม่งไม่ถึง ก็ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาคร่อมให้ดูกันครับผมว่ามันจะประมาณไหนเดี๋ยวก่อนอื่นผมจะปรับให้มันสูงสุดก่อนนะ โอเคปรับโช้คกัน มันจะได้สกิกนะ เนี่ยดูครับมันจะค่อยๆเลื่อนครับ ต้องสังเกตดี จะขึ้นทีนิดทีนิด ทางศูนย์เขาบอกว่ามันได้ถึง20บวกครับที่มันดังแกรกแกรกเนี่ย มันจะขึ้นเห็นไหมเริ่มกว้างแล้วเมื่อกี้มันมีนิดเดียวนะ ตอนนี้ต้องพูดแข่งกับเสียงลมเสียงรถนิดนึงนะอยู่ถนน กลัวทุกคนจะไม่ได้ยินนะ โอ้เมื่อยละ กี่แก๊กแล้วก็ไม่รู้ไปเลยครับ บิดใช่ไหม สุดแล้วครับประมาณนี้ ไม่รู้ผิดปกติป่ะนะก็ประมาณนี้แหละสุดแล้ว โอเค ประมาณนี้ โอเคทุกคนเดี๋ยวจะมาคร่อมให้ดูกันนะครับผมก็อันนี้คือ ผมปรับสุดสูงสุดแล้วนะ ไม่รู้สุดยังแต่คือมันบิดไม่ไปแล้วอะก็คือแบบสุดแล้วอะ เดี๋ยวผมสูง168นะก็จะมาดูกันว่าขาจะถึงหรือเปล่านะ โอเค ปึ๊บ เนี่ย168ครับดูกัน นี่ครับนี่คือประมาณนี้เลยนี่168เดี๋ยวไปดูมุมหลังครับผมขาถึงหรือเปล่า นี่สุดปลายเท้านะ เห็นไหม ขาเห็นสองข้างเลย ถ่ายไกลกันเลย ประมาณนี้ เห็นไหมเห็นไหม ถ้าลง เท้าข้างเดียวนะ ถ้าลงข้างเดียวก็คือแบบ ปึ๊บเนี่ยสไลด์สุดเนี่ยก็คือจะเต็มก็คือโอเคได้อยู่แหละ แต่ถ้าสองข้างก็สองข้างมันก็จะแบบ เสียวๆหน่อยแต่คืออันนี้คือที่ปกติตอนวันรับรถวันแรกใช่ไหม ปลายเท้าผมอย่างนี้เลยเว้ยอย่างนี้เลยนะคือเสียวมาก เพราะว่าตอนนี้คือติดไปเยอะพวกปี๊บพวกอะไรมันมีน้ำหนักมันทำให้ขาเราถึงได้หน่อยหนึ่งแต่มันก็ไม่ได้ช่วยเยอะนะครับ ประมาณนั้นนะ ต่อไปเดี๋ยวมาดูปรับต่ำสุด เดี๋ยวปรับโช้คต่ำสุดจะถึงไหมนะเดี๋ยวลองดูนะครับผมตอนนี้ก็ผมปรับโช้คมาที่ต่ำสุดที่ร้อยแล้ว นี่สุดเลย เฮ้ยด้วย เห็นไหมเมื่อกี้มันกว้างถึงนี่ใช่ไหมอย่างนี้ลงมาสุดประมาณนี้ จะดูดิว่ามันจะมีผลต่อการคล่อมรถหรือเปล่านะ อันนี้คือต่ำสุดเลยนะ นี่เห็นผลได้ชัดครับทุกคนดูที่เท้านะครับผมอันนี้คือลงอุ้มเท้าเต็มๆนะครับนี่คือขี่ได้สบายแน่นอนไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่สำหรับถ้าเป็นมือใหม่ก็จะต้องปรับตัวนิดนึงนะสำหรับรถหนักๆสูงๆนะครับก็ ถ้าปรับต่ำสุดก็พอขี่ได้แหละผมส่วนสูง168นะ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวดูด้านหลังครับผม นะสบายเลย พอปรับต่ำสุดที่ขี่ง่ายเลยแต่คือผมแนะนำให้ปรับกลางๆนะบางทีมันทุกเยอะ ตอนนี้ รถ นี่ จะสูงเท่าไหร่
ฮะ
สูงเท่าไหร่
158
158โอเคเดี๋ยวมาดูคนสูง158คอมตอนปรับลงสุดนะครับว่าประมาณไหน ตากล้องลองคอมดู
มันไม่ได้อะดิ
นี่ฮะ158ครับเดี๋ยวลองดูกันว่า ขี่ได้ไหมคนเตี้ยขี่ได้ไหม เอ้ยไม่ได้เตี้ยแค่ตัวเล็ก ครับผม เดี๋ยวผมนี้อันนี้ต้องช่วยดึงลงนะต้องเทรถขึ้นตั้งตรงแล้ว ปลายเท้าถึงไหม
มันแบบมันเล่มาก
ปลายเท้าจิกไว้นะจิกไว้
มันแบบมันลงขาเดียวอ่ะ
ลงเลยขาเดียวลองจิกดูลองจิกไว้
แล้วก็นึงนะ
นะ
กลัวล้มอ่ะ
ไม่ล้มไม่ล้ม
มันลงได้ขาเดียวอ่ะ
นี่ลงได้ขาเดียวนะครับไม่กล้าปล่อยครับนางกลัวล้มครับผมนี่ประมาณนี้ ขาลอย168แป๊บนึงเดี๋ยวดูข้างหลังก่อน นะครับผม ต้องช่วยจับนะครับผมเดี๋ยวจะล้มปุ๊บ เฮ้เลยฮะ นี่158ก็ อันนี้รถเอียงหน่อยหนึ่งครับผมถ้าไม่เอียงนี่คือน่าจะไม่ถึงนะฮะก็ได้แค่ปลายเท้าจิกนิดหนึ่งครับเฮ้ ประมาณนี้นะเป็นอันว่าเคลียร์
มันเท่มากเลย
เป็นอันว่าเคลียร์นะครับทุกคน คือมันก็ขี่ได้เลยแต่คือมันแบบ มันก็อันตรายเนอะรถมันสูงแล้วรถมันหนักนะครับ
ใช่ จริงอ่ะ
ก็ประมาณนี้ครับผมก็ลองให้ดูเลยนะ ไอตัวผมเองไม่มีปัญหาแต่คือถ้าปรับประมาณกลางๆผมว่าน่าจะพอดีนะ เราไม่ต้องปรับต่ำสุดนะครับก็ ปรับประมาณสักขึ้นมาประมาณนี้ก็ได้ นี่ประมาณนี้หน่อยหนึ่งก็ยังดีนะครับผม ให้มันมี รับน้ำหนักได้หน่อยครับปรับต่ำสุดเดี๋ยวมันจะ นิ่มเกินไปนะครับผมมันจะกระด้างเกิน ก็เดี๋ยวผมจะมาสรุปทั้งหมดนะว่าผมติดตั้งไปทั้งหมดเท่าไหร่เธอเปิดเครื่องคิดเลขที <laughs> มันต้องใช้เครื่องคิดเลขไงเดี๋ยวโบกช้าไม่ทันกิน มาได้ยัง เดี๋ยวจะมาบวกกันสดๆเลยว่าเท่าไหร่นะ มาทุกคนพร้อม โอเคเริ่มจากตัวนี้เลย crash bar สปอตไลท์ การ์ดหม้อน้ำ แล้วก็ชุดปิ๊บหลัง พร้อม rack พร้อมปิ๊บบน45 ลิตรนะครับทุกคน ชุดแรกไปก่อนเลยประมาณ 14,000 อะไรวะ 14,800 บาท ประมาณนั้น เราก็มากันที่ชุดปี๊บข้างคู่ข้างครับ ชุดปี๊บข้างคู่ข้างขนาด38 ลิตรพร้อม rack อันนี้ 14,600 บาทนะ ไม่รู้ตอนแรกพูดเท่าไหร่ก็ประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละ แต่เรามาบวกกันเท่าไหร่อ่ะนี่คือทั้งคันเลยนะ แล้วสุดท้ายเป็นชิว ตัวนี้ เท่าไหร่วะที่พูดไปต้นคลิปประจำได้มา700-800แล้วนะ800 บาทการแทนไม่นับเพราะว่าได้ฟรี <laughs> อย่ามาดูกันเท่าไหร่ นี่ยอดทั้งหมดนะ โอเคเห็นไหมวะ ไหนวะ เนี่ยครับยอดทั้งหมดทั้งคันรถผมเลยนะแน่นๆตันๆเลยนะ ทั้งหมด 30,200 บาทกับงบการแต่งเจ้าทัวริงฮักน้อยของผมนะครับผม
เนาะก็แค่นี้มันก็เต็มแล้ว
นะ แค่นี้ก็พอแล้วใช้ชีวิตจริงก็แค่นี้ก็พอแล้วครับไม่ต้องไปเวอร์แบบ
อืม
ร้อยดวงพันดวงอะไรเงี้ยสปอตไลท์ไม่จำเป็น ผมขี่ก็ขี่แค่นี้แหละก็ขี่ได้ครับผม นะรถเล็กๆอย่ามีสปอตไลท์อย่าไม่เห็นจำเป็นอะไรเลยใช่ไหม แต่สำหรับมันก็จำเป็นสำหรับบุคคลบางกลุ่มที่เดินทางกลางคืนบ่อยๆมันก็ต้องใช้หรือว่าพวก สาย adventure ลุยป่าอะไรเงี้ยนะ ก็อาจจะต้องใช้เพราะว่าไฟมันไม่เพียงพอนะ โอเคโดยรวมคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมนะ ก็จะเป็นการรีวิวคร่าวๆนะแต่ตอน การขับขี่นี่ยังไม่ได้รีวิวให้ดูนะวันนี้มีธุระต้องไปทำต่อนะครับผมก็คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะก็ จะขอฝากการรีวิวไว้แค่นี้นะครับผมสำหรับเจ้าฮักน้อยกับผมของช่องปู๊ดปั้ง Channel นะครับผมก็ จะขอจากลาไปเพียงเท่านี้นะคลิปหน้าจะไปเที่ยวที่ไหนก็ ถามว่าไปเที่ยวที่ไหนช่วงนี้ก็ไปยากนะ ยอดผู้ติดเชื้อพุ่งสูงมากครับทุกคนมันน่ากลัว
กลัวไม่กล้าออกไปไหนเลยกลัว
แต่จะว่าผมว่าแล้วช่อง มากด sub ให้คลิปก็ไม่ลง ช่องผมมันไม่ได้แบบสต็อกคลิปไงมันไม่ได้ตุนไว้อ่ะคือแบบ ช่องผมมันไปปุ๊บแล้วมันก็ถึงจะทำไงแต่คือจะหาว่า ทำไมไม่ทำเตรียมไว้โอ้โหช่องผมมันเกี่ยวกับอะไรครับทุกคนมันเกี่ยวกับอะไรหนึ่งมันเกี่ยวกับการท่องเที่ยวการเดินทางไกลๆใช่ไหมครับแล้วก็สองเลยเกี่ยวกับการกิน แล้วก็คือข้อที่สามเลยเนี่ยคลิปผมอ่ะ มันเป็นการที่แบบว่ามันต้องไปไกลๆแล้วมันถ่ายแล้วคือแบบมันไม่ใช่ว่า ขี่วนแถวเนี้ยถ้าผมวนแถวเนี้ยเนี่ยดูข้างหลังผมนะเนี่ยผมขี่วนอยู่แถวเนี้ย ผมขี่วนแล้วผมก็พูดไปเรื่อยๆเนี่ยทุกคนจะดูผมไหมอ่ะใช่ไหม ก็คือผมเป็นผมยังไม่ดูเลยตัวผมเองอ่ะ เพราะความแบบเราชอบเที่ยวไกลๆคืออยากให้ทุกคนที่เห็นแบบอะไรที่มันใหม่ๆใช่ไหม ประมาณนั้นอ่ะ ช่องผมก็เลยลงคลิปช้าหน่อยเพราะว่าแบบบางที่เช่นแบบคลิปที่ผมลงไปเนี่ย ปราสาทเขาพนมรุ้งเนี่ยก็คือแบบไกลมากนะทุกคนคือแบบกว่าจะได้ถ่ายคลิปแบบนี้มาให้ดูนี่คือแบบมันไม่ได้มีโอกาสไปกันได้บ่อยๆนะครับผม ก็มันก็แบบ มันก็เลยเป็นจุดที่ช่องผมว่าเป็นจุดเสียของช่องผมเลยคือลงคลิปช้าแต่คือยังไงก็ลงแน่นอนถ้ามีโอกาสได้ไปนะครับก็ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้เรื่อยๆเลยกดติดตามไว้เยอะติดตามไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนช่องผมโอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ช่องผมก็จะขอจากลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะไปไหนก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ เจอคลิปหน้าอย่าว่าผมลงคลิปช้านะ อธิบายให้ฟังเลยนะโอเคไหมโอเค ไป